มีรูปอยู่มีรูป
สวัสดีครับทุกท่านครับขณะนี้ผมอยู่ที่วัดป่าหลวงพ่อวิริยังนะครับอยู่ที่ สีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งตรงนี้เนี่ยอยู่ไม่ห่างจากวัดป่าสว่างอารมณ์นะครับที่นักศึกษา ครูสมาธิหรือว่าวิทันตสาไปฝึก ไปสอบธุดงค์ที่นั่นนะครับ มาเจอท่านครูบาเดือนนะครับ ท่านรักษาการเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ท่านก็จะพาชมที่ต่างๆก่อนที่จะพบกับท่านเนี่ยผมก็เลยพามานี่ก่อนนะฮะ เห็นบรรยากาศตรงนี้แล้วเห็นภาพตรงนี้แล้ว ก็เลยสงสัยนะว่า เขียนว่าพระเจดีย์หินกองร้อยปีหลวงพ่อวิริยัง น้อมถวายเป็น อาจาริยบูชาแด่เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม สามมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบห้าเดี๋ยวนมัสการครับครูบาครับ
เจริญพร
ตรงนี้มีความเป็นมาเป็นไปยังไงครับพระเจดีย์หินกองหลวงพ่อวิริยังเนี่ยครับ
อืม ตรงนี้มัน เป็น อะไรของพระ ครูธรรมธรก้องนภาท่านท่านจะ จะมี โครงการวัฒนธรรมรูปเหมือนกับ
อ๋อ
ที่หลวงพ่อยืนเนี่ยประมาณนี้
อ๋อ
เนี่ย
แล้วทำไมเป็นเรียกว่าเจดีย์หินกองครับ
ท่านก็ท่านเอาหินมากองด้วยท่านว่า
หลวงหลวงพ่อวิริยังเอาหินมากอง
หินเอามา อ่ามากองไว้แล้วก็จะทำเป็นที่ท่าน ขึ้นยืนอยู่ประมาณนี้แหละ
อ๋อ
แต่รูปแบบ
เป็นรูปคล้ายๆอย่างนี้
แต่รูปแบบยัง ยังท่าน วางโครงการไว้พระ
อ๋อ
พระครู ธรรมธรก้องนภาวัดป่าร้อยปี
โอ้ โอ้สาธุครับ
ที่ราชบุรี
ครับ เห็น ครูบาว่าจะพาไปเที่ยววัดไปที่ไหนกันบ้างครับ
จะไปเที่ยวตรง พระพุทธรูปประธานพรองค์ใหญ่ๆตรงโน้นตรง
งั้น
มองไปจะเห็นวัดป่าสว่างอารมณ์ด้วย
ครับ ครับอย่างนั้นเดี๋ยวผมตามพระอาจารย์อย่างเดียวเลยครับ
ตรงนี้ก็เป็นรูปขึ้นมาก็จะเห็นหลวงพ่อยิ้มเลยท่านก็บอกว่าเห็นไหม ท่านก็จะว่าบุญเท่านั้นที่จะ
<laughs>
เป็นที่พึ่งแก่พวกเรา บาปไม่เคยเป็นที่พึ่งแก่ใครนะ
โอ้
ทำเพื่อของใครมาเห็นก็ขึ้นมาก็สบายใจเลย
สาธุ
เห็นหลวงพ่อยิ้มเนี่ย
<laughs> นี่เป็นหอระฆังเนาะ
เป็นหอระฆังตั้งแต่สมัยโยมเขาถวายโยม พัน พันโท
เป็นตำรวจหรือเป็นทหารครับ
วีระ เป็นตำรวจ
อ๋อพันตำรวจโท
พัน พันตำรวจโท
ครับ
วีระแย้มศรี
โอ
มอบ้ที่ดิน
ที่เป็นคนถวายที่ดินเริ่มต้นตรงนี้นะครับ
อ่าสิบ สิบรุ่นแรกของวัดสมัยอยู่วัดธรรมมงคลนี่แหละ
อ๋อครับ
รุ่นแรกๆเลยโยมเก่าแก่คงจะรู้
ครับ
ถ้าจะถามมาจะรู้เลย
อันนี้หอระฆังและอันนี้ศาลาฉัน
ศาลาศาลาสิรินทโลศาลาการประเรียนที่แรกก็ฉันด้วยเป็นหอฉันด้วย
อืม ส่วนในนู้นเป็นเอ่อ
ที่ที่โรงครัวเออเออก็ให้โยมมามาพักได้
โรงครัวแห่งใหม่ พัก อ๋อเหมือนเป็นที่พักโยมเนาะ
ห้องพัก
วิวภูเขาอันนั้นคืออะไรครับ
ภูภูภูเขาภูตรงนั้นภูภูเขาพริก
ไม่
ตรงตรงภูตรงนั้นก็คือ ทางด่วน
อ๋อ ที่เห็นนั่นคือทางด่วน
ทางด่วน
อ๋อ จากกรุงเทพมา
เรือนจำคลองไผ่ตรงตรงข้าง
อ๋อ ครับ
ฝั่งนั้น
โอ้โห วิวสวยมากนะครับที่เนี้ย และ
ตรงนี้ก็ ศาลาสิรินทโลด้วยชื่อของหลวงพ่อด้วยฉายา
อ๋อ ฉายาหลวงพ่อเลยนะครับ
ท่าน
ศาลาสิรินทโร
ท่านก็เลย ได้ได้รับไงชื่อก็ชื่อของพ่อด้วย
ครับ แล้วอันนั้นศาลาอะไรครับ
ตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่เรือนปานะ ร้อยปี
อ๋อ สาธุสาธุ
เรือนอ่า
ครับ วัดป่าหลวงพ่อวิริยัง กี่ปีแล้วครับครูบาครับวัดเนี้ย
วัดนี้ ท่านมอบมายี่สิบ สองปีแล้วนะ
ยี่สิบ ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองยี่สิบสามปีแล้วตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามท่านมอบให้
อ๋อ ครับ
มอบให้แล้วท่านเริ่มสร้างมาจากนั้น จนปีนี้ก็ปีสองพันห้าร้อย
หกสิบหก
หกสิบหกแล้วเนาะ
ครับ
อันนี้ก็โบสถ์ก็ทำแล้วแต่ยัง ยังไม่ได้ฝังลูกนิมิต
อืม
สร้างไว้เฉยๆ
ครับ กุฏินี้จะสร้างลักษณะหลังเล็กๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เล็กๆสมัยก่อนนะอันนี้มันยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะมันก็มีได้แค่สี่หลังสามหลังเลย
โอ้ ยังดูดีอยู่เลย
คือบูรณะใหม่มันมันทรุดโทรมนะพระอาจารย์มาก็เลยมาทาสีใหม่ทำอะไรใหม่
อืม มาแล้วอ๋อ นี่ทาสีใหม่
ทาสีใหม่หมด ที่แรกมันอยู่ไม่ได้นะมันพังมัน
<laughs> โอ้ ครับ
หลังคาพังหมด
อันนี้มีแยกห้องน้ำออกมา
แยกห้องน้ำกุฏิเจ้าวาดเก่า
อ๋อ
ก็เลยเราก็เลยมาบูรณะมาเปลี่ยน
แล้วตอนนี้ครูบาอยู่หลังไหนครับ
อยู่กระท่อมไม้ไผ่เนาะ
อ๋อ <laughs> ไม่
มันเป็นมันเป็นหลัง
ไม่ชอบเป็นหลังใหญ่
มีชอบอยู่แต่ยังไม่มีไม่มีก็อยู่ไปก่อนให้หมู่คณะอยู่ก่อน
ๆสาธุสา
อยู่ข้างในก็จะมี อัฐิธาตุของหลวงพ่อด้วย
อ๋อเหรอฮะ งั้น
จะเราจะเข้าข้างไหนข้างนี้หรือข้างโน้น
แล้วแต่หลวง แล้วแต่ครูบานำไปครับ
อ่าอ่าข้างนี้ก็ได้ มันรอบรอบอุโบสถ
ครับ อันนี้ฝังลูกนิมิตหรือยังครับ
ยังเลยคือที่ตรงนี้ยังเป็นยัง ยังไม่
ยังไม่ได้เป็นมอบเป็นวัดเนาะ
ยังไม่มอบเป็นวัดเป็นที่พักสงฆ์อยู่
อ๋อ เป็นที่พักสงฆ์ แต่ว่าสร้างโบสถ์นำไปก่อน
นำไปก่อนแล้วก็
อ๋อ ครูบาครับก่อนจะเข้าไปในโบสถ์เนี่ยอยากให้อธิบายให้ญาติโยมฟังหน่อยว่าทำไมต้องสร้างโบสถ์แล้วต้องมีบันไดเนี่ยเป็นรูปพญานาคด้วยครับ
อืม
เอาเป็นรูปสิงโตไม่ได้เหรอ
เพราะว่าพญานาคนี่เป็นเป็นเครื่องหมายนะแต่ก่อนนะตามพระไตรปิฎกท่านเขากล่าวว่า
ครับ
นาคนี่มันคืออยากสมัยก่อนนะ นาคก็ ก็อยากจะบวชเหมือนกันเห็นไหมก็บวชตามที่พระไตรปิฎกเราที่กล่าวไว้นะคือว่าแปลงกายมาแล้วก็อยากจะบวชบวชแล้ว
ครับ อ๋อ
บวชไม่ได้เนาะเป็นนาคเป็นเป็นสัตว์
ครับ เป็นสัตว์
ก็เลยท่านก็ว่า ก็เลยให้ ก่อน พระพุทธเจ้าจับได้นะมาบวชเนาะบวชที่แรก
ครับ ครับ
จับได้ว่าอะไรก็เลย ขอขอให้ว่าก่อนจะบวช ก็ขอ ฝากว่าให้ชื่อว่านาคก่อนนะ
อืมก็เลยมีพิธีบวชนาค
ก็เลยมี ที่อยู่บนนาคก่อนนะ
ครับ
เพราะว่าที่แรกว่าอยากจะบวชนะเพราะว่าสัตว์เดรัจฉานมันบวชไม่ได้พระเจ้าว่า
บวชไม่ได้ ครับ
ก็เลย ขอให้คำว่านาคติดไปด้วยสักสัก
ครับ
หน่อยนะ
ครับ
อืม
ก็ผมเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ทุกท่านครับ คือ พญานาคเนี่ยท่านเป็นนาคนะครับ เป็น เอ่อ เป็นเทพ อยู่ในชั้นจาตุมหาราชิกา แต่ว่าเป็นเทพที่มีความเป็นเทวดากึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นสัตว์เดรัจฉานกึ่งหนึ่ง ถ้าเนื่องจากว่าบุญกุศลหรือว่าสิ่งต่างๆที่ทำไว้ในอดีตเนี่ย มันมีทั้งดีและไม่ดี ดังนั้นท่านก็เลยบวชไม่ได้ เพราะมีความเป็นเดรัจฉานอยู่ จึงขออนุญาตจากพระเจ้าว่าใครที่จะบวชกุลบุตรต่อไปจะบวชเนี่ย ขอให้ใช้ชื่อว่านาคก่อนนะครับเนี่ย เจอกระรอกขาวด้วย เยอะเลยนะครับ กระรอก กระรอกหรือกระแตสีขาว ก็เลยต้องสร้างโบสถ์ที่มีรูปนาคเป็นสัญลักษณ์ นะ แล้วก็ นาคก็มีอยู่หลาย หลายประเภทนะครับ ท่านก็มีความประสงค์ที่จะสนับสนุนหรือว่าส่งเสริมรักษาพระพุทธศาสนานะ เป็นเทพเทวดานั่นเอง เดี๋ยวเราจะเข้ามาที่อุโบสถนะครับ วันนี้ครูบาเดือนท่านเป็น เจ้าอาวาสที่นี่นะครับ ท่านก็ได้เมตตาพาผมมาชมสถานที่ต่างๆของวัดป่าหลวงพ่อวิริยัง เดี๋ยวเราจะ กราบพระตรงนี้
ตรงนี้เป็นอดีตธาตุเจ้าพระคุณสมเด็จ
โอ้ที่อยู่ใน
ที่พระพระมณฑป
มณฑปนะครับ มณฑป
ตรงนั้นเลย
สวยงามมากครับ ที่แล้วที่รูปยืนนั้น
รูปยืนก็เป็นรูปรูปหลวงพ่อ ที่โยมโยมวัด
เอ๊ะ
วัดศรีธรรมาราม
ขออนุญาตชมใกล้ๆ
สมุทรปราการท่านเขามอบมอบให้เขาทำเป็น
อื ม
รูปยืน
ปางนี้สวยนะครับ ไม่เคยเห็น
เพราะว่าเขาทำเขาขอทำเองมันตรง
อืม
วัดศรีธรรมารามโยมแดง
ครับ อันนี้เป็นอธิธาตุของหลวงพ่อนะครับ
ข้างหลังก็เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่สมัยก่อนอาจจะหลายหลายร้อยปีอยู่
อืม แล้วที่อยู่ในนั้นเป็นพระธาตุหรืออธิธาตุครับ
โยมสารีริธาตุโยมเขาเอามาถวายไว้ก่อน
อ๋อ อันนู้นด้วยใช่ไหมฮะ
ให้ฟัง
โอ้โห เดี๋ยวก็มี
รูปพระพุทธรูปห้าองค์ก็คือพระรูปเก่าแก่ตั้งแต่ก่อน
ครับ
สมัยรุ่นแรกๆ
ครับ เรียนเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ จากข้อมูลที่ครูบาเดือนท่านให้มา อธิธาตของพระอาจารย์หลวงพ่อนะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังค์สิรินทโรเนี่ย ได้แจกจ่ายกันไปยังวัดวาอารามต่างๆ ให้กับ ในสาขาของท่านนะครับ เพื่อเป็นที่เคารพบูชา รำลึกนึกถึงพระคุณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ได้สร้างหลักสูตรครูสมาธิให้ผู้คนเนี่ยที่เมื่อก่อนไม่รู้เรื่องสมาธิ พอมาศึกษาหลักสูตรครูสมาธิแล้วเกิดความรู้เกิดความเข้าใจ รำลึกนึกถึงพระคุณของหลวงพ่อก็มากราบอธิษฐานของท่าน ที่วัดนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ขอบพระคุณครับครูบาครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเนาะ
ไป กราบหลวงพ่อประธานพรองค์
ตอนนี้เนื้อที่ของวัดเนี่ยมีทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ประมาณสามสิบไร่
อ๋อสามสิบ
โยมก็ถวายสามสิบไร่
ครับ
แต่มันก็ติดข้างหลังก็ติดป่าสงวนก็ต่อไปก็เป็นป่าพื้นเดียวกัน
ครับ
ที่เรามองเห็นภาพภาพสูงนะ
อืม
เป็นป่าพื้นเดียวกันถึงเขาเรียเที่ยงนู่นแหละ
โอ้โห
เวลา ครูบาก็เดินธุดงค์ก็ลัดไปนู่นแหละข้างบนขึ้นไป
ครับ
ตรง เขื่อนเขายาเที่ยงข้างบนประมาณ
ทราบทราบว่าปกติครูบาจะธุดงค์อยู่ทุกปี
ทุกปีปีนี้ก็ประมาณหลังปีใหม่ว่าจะ ทำธุดงค์ถวายบูรพาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์และ
โอ้
ศิษย์หลวงพ่อหลวงปู่มั่นหลวงพ่อวิริยังเราเนี่ยแหละ
ครับ
ครูบาอาจารย์วัดป่า
วัดก็ปล่อยไว้ก่อน
วัดก็ให้ให้หมู่คณะ
ไปเองไม่เป็นอยู่แล้วนะวัดเนาะ
เฝ้า เฝ้าเฝ้าสักรูปสองรูปก็มี ครูบาอาจารย์ก็
ครับ
ก็ชวนกันประมาณ
อื ม
หลังหลังงานหลวงพ่อเนี่ยวันที่เจ็ดเนี่ย
ส่วนมาก ครับ ส่วนมากที่ไปธุดงค์มาไปทางไหนบ้างครับ
ก็ไปแถวเชียงใหม่มั่งแถวทุ่งใหญ่นเรศวรมั่ง
อืม โอ้โห
แถวเรา ก็เปลี่ยนปีหนึ่งไปฝั่งหนึ่ง
ครับ
ก็จะชวนครูบาอาจารย์ที่มาเนี่ยก็ศิษย์หลวงพ่อเราทั้งนั้นครูบาอาจารย์ที่เรานั่งอยู่นะ
อ๋อ ครับ โอ้ นี่ไงครูบาท่านพักห้องนี้ด้วย
อ่า อ่าอยู่นี่
เดี๋ยวจะได้สนทนากับท่านต่อ โอ้โห ตรงนั้นใช่ไหมที่ว่าทางด่วน
ทางด่วนแล้วก็ตรงนั้นก็วัดสป่าสางสว่างอารมณ์นะตรงนั้นประมาณ
ตรงไหนครับ
ต้นอ่ะจะมีพระพุทธรูปขาวๆตรงนู้นวัด
เดี๋ยวนะฮะ ผมพยายามจะมองตาม
มีสัตธรรมมันมองไม่เห็นมันมีหมอกตอนเช้า
อ๋อ คือมองจากเนี่ย เห็นวัดป่าสว่างอารมณ์
ตอนมันฟ้าเปิดๆมันจะตอนไม่มีหมอกื
อ ม ครับ อันนี้เป็น วิวถ่ายรูป
อ่าอยู่ตรงนี้
สุดยอดเลย สวยงามครับ
ป่าสว่างอารมณ์น่าจะอยู่ตรงนี้ประมาณนี้เพราะว่าตรงนี้ก็สถานีรถไฟ
ครับ
ลาดบัวขาวประมาณ
อ๋อ
เพราะมันตอนเช้ามันมองมันมอกหมอกเต็มไปหมดเลย
ครับ ครับ
พระพุทธรูปพ่อขาวก็ตรงนู้นพ่อขาวเนี่ยที่ว่ามีสัตธรรมหลังหลังที่เราเดินธุดงค์ไป
ครับ
ไปเขาเขาสะเดานะ
ครับอืม
ตรงนั้น ประมาณสักเจ็ดกิโล
ครับ
เจ็ดแปดกิโล
คือช่วงเนี้ยที่วัดป่าสว่างอารมณ์กำลังมีการสอบเอ่อภาคสนามธุดงค์ดอยอินทนนท์อยู่นะเอ้ยธุดงค์ที่วัดป่าสว่างอารมณ์ ผมก็มาจากที่นั่นแหละครับ ยังใส่เสื้อของสถาบันอยู่ จากตรงเนี้ยเป็นเรื่องแปลกที่วัดป่าหลวงพ่อวิริยังเนี่ย สามารถจะมองเห็นวัดป่าสว่างอารมณ์ ซึ่งเป็นบ้านเกิดของหลวงพ่อวิริยังได้นะครับ เหมือนกับว่าตรงเนี้ยท่านอยู่ตรงเนี้ย แล้วมองไปที่บ้านได้นะ แล้วก็มุมนี้เป็นมุมถ่ายรูปของทางวัดป่าหลวงพ่อวิริยังครับ ด้านบนก็จะเป็น
พระพุทธรูป
โอ้พระพุทธ
พระธรรมมงคลวิชาชาญประธานพร
โอ้โห ชื่อพระพุทธธรรมมงคลด้วย
เออพระธรรม
สาธุครับ สาธุ สาธุ เนี่ยฮะ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่
ใครอยากมีขอพรสุขภาพแข็งแรงก็มา
ที่นี่
มาปฏิบัติขอพรได้
สาธุ สาธุ เกิดว่าจากถนนมองเห็นไหมฮะ
มองเห็นอยู่เป็นเป็นช่วงนะ
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่ามันจะมีป่าไม้
ป่าไม้บังเนาะ
นะ นี่จะไปวิ่งรถมาก็เห็นพระพุทธรูปองค์นี้ก็มองเห็น
ครับ อืม นี่ครับ ดูพุทธรูป อีกรอบหนึ่ง เวียนเทียนก็เหมาะนะครับตรงนี้
เวียนเทียนทุกวันวันสำคัญวันวิสาวันมาฆะ
อ๋อก็ก็ใช้ที่นี่
ไปที่นี่โยม
อ๋อ
ญาติโยมมาเวียนเทียนมาปฏิบัติ ตรงนั้นก็มีหลวงพ่อท่านเคยมาสองครั้งสามครั้งท่านมาปลูกต้นโพไว้ด้วย
อ๋อ
อืม ตอนนี้ตอนท่านก็มามีรูปอยู่รูปพุทธรูป
อ๋อ
ท่านลงรถจากรถตู้คัน
ท่านมาบ่อย
มาบ่อยสมัยก่อนนะสมัยก่อนท่านยังสุขภาพแข็งแรงนะ
อืม ครับ
ไม่มี
แต่ว่าแปลกที่เนี่ย ไม่ค่อยได้เป็นข่าวว่าหลวงพ่อมาที่นี่ หรือผมตกข่าวเองก็ไม่รู้นะครับ
สมัยก่อนอาจจะยังไม่มีข่าวเท่าไหร่สมัย
อืม
ท่านจากไปแคนาดานะไปแคนาดาสมัย
ครับ ตอนท่านไปแคนาดาแล้วท่านมาไหมครับ
นั่นแหละท่านท่านมาตอนนั้นแหละท่านจะไปปีปีสี่สี่สี่สามเนาะ
หลวงพ่อไปสี่สองเริ่มต้น
ท่านมารับ เริ่มต้นก่อนจะก่อนจะไปเนี่ยท่านรับไว้ก่อน
ครับ
เห็นโยมเขาเล่านะ
อ๋อ ครับครับ
โยมลูกลูกชายยังเหลืออยู่
อืม
ลูกชายเขา
ครับ ครูบาครับ แล้วเจดีย์นี้คือ
นี่คือเจดีย์ที่โยมเนี่ยโยม วีระ ผู้พันวีระ
อ๋อ
นะครับ เดี๋ยวลงไปดู
เขาเสียแล้วเหรอครับ
เขาเสียแล้ว ถ้าไม่เสียก็รุ่นรุ่นหลวงพ่อนั่นแหละร้อยปี
อ๋อ คือคนนี้คือท่านเป็นผู้ที่ถวายที่ดิน
ถวายที่ดินแล้วสร้างด้วย
อ๋อ
รุ่นแรกรุ่นสมัยก่อน
เสียนานหรือยังครับ
เสียประมาณสร้างโบสถ์เสร็จประมาณ ปีห้า
อืม
ปีสี่แปดนะสี่แปดปีสี่แปด
เดี๋ยวผมขออนุญาตก็เลยมีรูปหลวงพ่ออยู่นี่ด้วย
รูปอยู่ในรูปเก่าอยู่นะ
ครับ
ศาลา ศาลาที่หลวงพ่อเคยมาอยู่แต่ว่า
อ๋อ
ยังไม่ได้บูรณะหรอกแต่ยังหมด
คือหมายความว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่ได้สร้างอะไรไม่มีสิ่งก่อสร้างอะไรเยอะเวลาหลวงพ่อมาท่านก็มาพักที่นี่
นี่ที่รูป ใช่ไหมที่รูปมา
อ๋อ
รูปที่ท่านลงจากรถนะ ท่านก็สร้างท่านก็มารับด้วยหน้านั่นนะ
อ๋อ อ๋อพระองค์ใหญ่ก็อยู่ตรงนั้นแต่โบสถ์เสร็จแล้วตอนนั้นนะครับ
อ่า วันที่หนึ่งพฤษภาสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่หลวงพ่อ
อืม
มารับมอบที่ดินสร้างวัด
อ๋อที่นี่นะฮะ
ที่นี่ศาลา
อ๋อ
หลวงพ่อก็นั่งอยู่ข้างในข้างใน
ครับ ปีสองห้าสี่หกมีพระจำพรรษาสี่รูป ครูบายังไม่ได้มาเนาะปีนั้นเนาะ
ยังไม่มาช่วงนั้นคือ
อ๋อ นั่นคือสภาพของที่ดินตอนนั้นนะฮะ
มาสภาพ น้ำที่
โอ้
ดินเปล่า
แต่ว่าพระใหญ่เสร็จแล้ว
อันนี้พระใหญ่คือ
เสร็จมาก่อน เสร็จมาก่อนที่หลวงพ่อจะรับถวายที่ดินมั้ง
ไม่ไม่มารับที่ดินก่อนที่ยัง
อ๋อครับ
รับแล้วก็มาทำทาง
จะไปดูต้นโพ ที่หลวงพ่อปลูกเอาไว้นะครับอ๋อต้นนี้แหละครับ
นี่
อ๋อยังไม่ได้เอาป้ายมาติดเนาะ แต่อายุก็น่าจะอยู่ประมาณ สิบปีขึ้นแล้วมั้งเนี่ย
ยี่สิบขึ้น
โอ้ยี่สิบแล้ว
เพราะท่านมาที่แรกท่านปลูกเลยเห็นเห็นหลวงพ่อ
อ๋อ
คำปอนบอก
อ๋อหลวงพ่อคำปอนบอก
เจ้าคณะจังหวัดท่านเจ้าก่อนท่านเป็นยังเป็นเจ้าคณะอำเภออยู่นะ
ครับครับ
ท่านก็ดูแลท่านก็ฝากมาตลอดจน
อ๋อ